นี่ dirty มากๆเลยนะหลวงพ่อ
โอ้ยเนาะ มาผู้ชมค่ะ
ฮอดขี่แม่ลูกมึงเอา มีตัวมาเต็มโซฟาน่ะ ไอ้กับโซฟากูถอดมาได้อยู่ แม่มึงได้เสียเงินให้กูเด้อ ฮะ
มาทุกคน
โซฟากู60,000บักฮา ไปขี่ใส่ นี่งานของแม่มันสิโอ้ยไอ้วันพูไอ้วันพู
อยากเข้าห้องน้ำจากไหนก็
ไอ้วันพูโอ้ไอ้วันพู อยู่
ขอหัวใจรัวๆค่ะทุกคน500,000ใจกดมาให้หน่อยค่ะ
ขี้ข้านฮอตขี่ได้ลูกอีบี
มันธรรมชาติ โอ้โอ้มา
สุดยอด
อย่าเบามึงดังคือเก่านั่นน่ะ
กูจนได้เก็บ ส่งขี่แห่ง ไปเอาน้ำฉีดออกเมื่อวานฉีดบ่พอ กูเลย แพ้ไว้ให้ฝนมันถือกูไปเบิ้งมือเศร้าอีกยังติดคราบกูเอาผงซักฟอกใส่
เพิ่นว่าจังไดเมื่อวานนี่กูสัมภาษณ์หลังจากที่กูได้รับรายงานมากูเลยสัมภาษณ์เพิ่นบอกว่า ตอนแรก
มันแก้ตัวเก่งแห้งลูกมึง
เพิ่นว่า
ปวดขี่แต่ขี่ข้านลุกขี่แม้แต่ห้องน้ำมีมองนั่นเอาเมื่อคืนน่ะกูบอกให้อาบน้ำร้อยเถื่อ จนกูแบบว่าออกมา
มันเห็นไหม
ออกมากินยา
นี่
4 ทุ่ม 5 นาทีออกมา Go shower yes ลูกกูใส่จริงนะสิเพราะว่าหลวงพ่อ yes shower ลุกไป กูเข้าไป auntie good night good night กู บอกคิดว่ากูสิออกมาอีก ทีนี้กูตั้งนาฬิกากินยา4 ทุ่ม 5 นาที กูออกมาเอาน้ำเฮ้ย Go shower ว้าแล่นหาพาคุณหนูแทบบ่ทัน
บ้านนี่เนี่ยเห็นปะมึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนังหมีให้นังหมีบอกกัน เมื่อวานนี้กูบอกว่า กูได้รับรายงานมา หลวงพ่อขี้ใส่กางเกงใช่ไหม <laughs> มามีจริง ๆ แล้วอ่ะ
ครั้งเดียวนะ เวลา
หนูอะ
กางเกงลูกมึงน่ะขี้เต็มเลย
หนูอะหนูปวดตด แต่หนูไม่คิดว่าขี้มันจะออกมาหนูก็เลยเบ่งมาสั้น
เบ่งแม่สีเหลืองทั้งส่ง
เบ่ง หนูเบ่งแต่หนูไม่คิดว่าขี้มันจะออกมา บอกว่า ขี้มันก็เลยออกมาแทนตด <laughs> กูทำมันบอกจังสิเมื่อวานนี่
เหลืองปานจีวรฟ้า
เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงบอกว่ามึงสิเรียกเองเอาหลานมาเด็กกูเรียก
มึงเรียกได้อยู่
เรียกหลานยังไงให้ขี่ไส้ส่ง
อันนั้นมันเป็นกับสันดานลานกูเอง มันขี่ข้านลูกขี่
ว่ามึงเห็นบ่เป็นยังไงฮักหลานหลาย ฮักหลานหลายจนหลาน
กูก็ฮักเบิดทุกคนกูก็บ่คิดว่ามันสิขี่ใส่ส่ง คันขี่ยอดนะมันแม่นกูว่ากูบ่ว่าหยังแท็กกี้นะขี่ยอดโอเคมันใส่ซ้ำนี่ซ้ำนี่มองเป้ากางเกงอ่ะกูก็บ่ว่ามองหูดากส่งนะแม่ แต่อันนี้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ส่งนี่เด้อ มีส่งใช่ไหมนี่
เออ ปานนั้นว่าเด็กกูเลี้ยงเองหลานว่าซั่น เลี้ยงหลานกูเลี้ยงหลานได้ดีกูสุคนบ่เป็นอย่างเลี้ยงหลานให้ขี่ใส่กางเกง
คันส่ง ถือกูสิ ดึกเข้าป่ากูสิไปจุดถิ่มเมื่อวานแต่ส่งนั่นกูซื้อให้ตั้ง บักแพงแม้ตั้งหลักพันกว่าบาท2,000
ออกไปเลย
มา
มานี่ ไป
กูซื้อส่งให้มันขี่ใส่
โดด้าออกไปออกไปออกไปไปโดด้า ไปเลยออกไป
ไปวัดชิงส่งอยู่เลย you know อยู่ผู้ใส่ Yes, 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 but not you not ทำนะ แหม หลวงพ่อ ว่าอยู่ผู้ใส่ส่ง Hey, you not hear me? เอ้ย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 เห็นไหมดูทางไหน มา
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ข้างในมันมากล้าเถียงต่อหน้าดอกพี่น้อง ว่าย
น้องสิ